ขอเชิญท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี รับฟังเรื่องราวผีๆในต่างแดน ที่จะทำให้คุณ เรื่องราวที่ก้อยได้หยิบยกมาเล่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องราวของสุมิตร เป็นนามสมมุตินะคะ สุมิตรบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว เขาได้เดินทางไปเที่ยวเยี่ยมญาติๆที่เมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งเป็นเมืองบ้านเกิดของเขา อยู่ในรัฐอานธรประเทศ อยู่ทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอินเดีย ที่นั่นมีแต่ความเขียวขจีของทุ่งนา บรรยากาศดี สุมิตรชอบมากๆ มันทำให้เขารู้สึกสบายใจ รวมไปถึงญาติๆของเขายังมีสวนมะพร้าว สวนปาล์ม และยังปลูกดอกไม้สวยงามเอาไว้อีกด้วย ในตอนกลางคืนแถวๆนั้นก็จะมีแต่ความมืดมิด ห่างไกลจากตัวเมืองไฮเดราบัดที่เป็นเมืองหลวง ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวในตอนกลางคืนให้ออกไปเที่ยวกันได้ ดวงอาทิตย์มักจะตกเวลาประมาณ6 โมงเย็น และดวงอาทิตย์มักจะขึ้นเป็นแสงของเช้าวันใหม่ในเวลาตี 5ของทุกวัน เป็นเช่นนั้นเรื่อยมา สุมิตรได้ไปเจอกับลูกพี่ลูกน้องหลายๆคน ด้วยความเป็นวัยรุ่นที่นานๆจะได้เจอกันที พวกเขาจึงได้พูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกัน และในเวลา3 ทุ่มคืนนั้นเอง สุมิตรและลูกพี่ลูกน้องก็ได้มีการจัดพื้นที่เป็นแคมป์ไฟนั่งล้อมวงเล่าเรื่องราวหลายๆเรื่องในชีวิตของพวกเขาที่ได้ไปเจอมาให้พี่ๆน้องๆได้ฟังกัน
จนกระทั่งมาถึงหัวข้อของเรื่องผี พวกเขาเริ่มเล่ากันทีละคน
แต่สุมิตรได้คัดเรื่องที่น่ากลัวมาถ่ายทอดให้ฟังดังนี้ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นของลูกพี่ลูกน้องผู้ชายชื่อว่าพี่เอ เป็นนามสมมุตินะคะ พี่เอได้ไปฟังเรื่องราวของอาผู้ชายที่เป็นญาติกันมาอีกทอดหนึ่ง ซึ่งณตอนนั้นอาได้เสียชีวิตไปนานหลายปีแล้ว เรื่องราวเรื่องนี้ย้อนกลับไปในช่วงปี 1990 สถานที่เกิดเหตุคือ เมืองราจามันดารี รัฐอานธรประเทศ อยู่ในประเทศอินเดีย อยู่ห่างจากเมืองบ้านเกิดของสุมิตรไปอยู่พอสมควร พี่เอเล่าว่าตอนนั้นอายังรับราชการตำรวจ มีตำแหน่งเป็นถึงสารวัตร ก่อนที่จะเกษียณอายุในปี 2009 อามีลูกสาวด้วยกันทั้งหมด 3 คน และหลานชายอีก 7 คน ตอนนั้นที่รับราชการตำรวจอยู่ มักจะรู้จักทุกซอกทุกมุมของพื้นที่ที่เขาได้ประจำการอยู่ ผู้คนในพื้นที่ 99% รู้จักอากันทั้งนั้น เพราะอาเป็นคนอัธยาศัยดี คอยให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด อาจึงมีผู้นับหน้าถือตาเป็นอย่างมาก อาเป็นคนที่ไม่ชอบพูดโกหก เขาเป็นคนเคร่งศาสนาอย่างมาก ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ กินมังสวิรัติ แถมยังให้เวลาเป็นส่วนใหญ่กับการทำงาน ถึงกับถูกครอบครัวบอกว่า เขาเป็นคนบ้างานเลยทีเดียว ดังนั้นในชีวิตประจำวันในการทำงานของอา เขาจึงกลับบ้านดึกตลอด จะเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตี 2ที่เขาจะเดินทางกลับบ้าน โดยจะขับรถจักรยานยนต์คู่ใจของเขาไปกลับทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง อาบอกว่าน่าจะเป็นวันที่โชคร้ายของอาเลยก็ว่าได้ อาขับรถจักรยานยนต์ของเขาเดินทางกลับบ้านในเส้นทางเดิมที่เคยใช้อยู่ทุกวัน มันเป็นถนนชนบท มีขนาดเล็ก สองข้างทางรายล้อมไปด้วยพงหญ้าสูงและต้นไม้เยอะจนนับไม่ถ้วน บริเวณรอบๆมืดมากๆ ไม่มีแสงไฟข้างทางเลยแม้แต่ดวงเดียว มีเพียงแสงไฟส่องสว่างจากหน้ารถจักรยานยนต์ของอาเพียงดวงเดียวเท่านั้น การเดินทางก็ไม่ง่ายเลย ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ มีขี้โคลนเนื่องจากฝนเพิ่งหยุดตก และยังเจองูเลื้อยข้ามถนนหลายตัวอยู่เป็นระยะระยะ อาจึงต้องขับรถช้ากว่าทุกวันด้วยความระมัดระวัง เพื่อไม่ให้รถขับออกนอกถนนลงไปที่ข้างทาง เพราะตลอดแนวของถนนที่ทอดยาวหลังพงหญ้าและต้นไม้เหล่านั้น มันเป็นคูคลองที่มีน้ำลึกอยู่พอสมควร ถ้าตกลงไปยากที่จะมีใครเห็นและช่วยเหลือเขาได้ อาขับรถไปเรื่อยๆ และฮัมเพลงที่เขาชอบ เพื่อกลบเกลื่อนสภาพแวดล้อมที่มีแต่ความเงียบสงัด เมื่อขับมาได้ถึงจุดหนึ่งของถนนที่มืดสนิทสายนั้น อาก็ได้เกิดอุบัติเหตุ เพราะพวกขี้โคลนมันเข้าไปยัดในบังโคลนล้อรถด้านหลัง เยอะมากจนทำให้อาไม่สามารถขับรถต่อไปได้ ล้อหลังหยุดหมุนกระทันหัน ทำให้รถของอาพร้อมกับตัวอาเองล้มลงที่พื้นถนน อาโมโหมากจึงได้สบถด่าพวกโคลนที่เข้ามายัดบังโคลนรถที่ล้อหลังไปชุดใหญ่และเสียงดัง อาลุกขึ้นไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก เพราะด้วยขับรถมาไม่ได้ใช้ความเร็วมากนัก หลังจากนั้นอาจึงได้พยุงรถจักรยานยนต์ขึ้นมา ตั้งขาตั้งรถและพยายามเอาโคลนออกจากบังโคลนล้อหลัง เพื่อที่จะได้ขับรถกลับบ้านต่อไปได้ เมื่อรถสามารถกลับมาใช้งานได้แล้ว อาจึงได้ค่อมสตาร์ทรถ แต่ทันทีที่มองไปข้างหน้าตามแสงไฟหน้ารถที่ส่องออกไป อาก็ได้มองเห็นอะไรบางอย่างโผล่ออกมาจากพงหญ้าข้างทาง ลักษณะเป็นหัวของคน แต่อามองเห็นไม่ชัด ราวกับว่ามีร่างของใครคนหนึ่งยืนอยู่ที่หลังพงหญ้า แล้วเอาหัวโผล่ออกมาเพื่อแอบมองอา อาจึงตัดสินใจขับรถไปข้างหน้า เพื่อที่จะให้รถขับไปใกล้แสงไฟหน้ารถจะได้ส่องเห็นร่างของใครคนนั้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อขับเข้าไปใกล้ๆห่างกันไม่ถึง10 เมตร ร่างร่างนั้นก็ได้เดินออกมาจากหลังพงหญ้า คนที่อาเห็นเป็นผู้ชายมีความสูงประมาณ170กว่าๆตามเนื้อตัวและเสื้อผ้าดูมอมแมม เหมือนเป็นคนจรจัด เขาดูผอมเหมือนไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน ด้วยความที่อาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น อาจึงตะโกนเรียกชายจรจัดคนนั้น แต่ดูเหมือนว่าชายจรจัดน่าจะกลัวว่าอาจะไปทำร้ายเขา ชายจรจัดจึงเดินหันหลังกลับไปที่พงหญ้า ระหว่างนั้นมีต้นมะพร้าวสองต้น ชายจรจัดคนนั้นได้เดินหายเข้าไประหว่างต้นมะพร้าวสองต้นนั้น อาจึงรีบขับรถไปจอดที่ข้างทางบริเวณต้นมะพร้าวด้วยเช่นกัน และอาลงไปดูชายจรจัดคนนั้น อาอยากจะให้ความช่วยเหลือ มาเดินกลางคืนดึกๆดื่นๆแบบนี้อาเป็นห่วงว่าชายจรจัดจะมีอันตราย เมื่ออาแหวกพงหญ้าและมองไปรอบๆ อากลับไม่พบใครเลย มันมีแค่เพียงความว่างเปล่า รอบๆตัวเงียบมากๆ เหมือนกับว่าไม่มีสิ่งชีวิตอยู่แถวนี้เลย นอกจากอาเพียงคนเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นก็ได้มีลมพัดแรง ฟ้าร้องราวกับว่าฝนกำลังจะตกลงมาอีกครั้งแล้ว อารีบเดินกลับมาที่รถ และรีบขับรถกลับบ้าน อากลับถึงบ้านโดยปลอดภัย และได้เข้านอนตามปกติ จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น อาก็ได้ขับรถไปทำงานเหมือนกับทุกวัน ในระหว่างนั้นเองก็ได้มีตำรวจรุ่นน้องเดินเข้ามาหาอา และบอกว่าเมื่อครู่เขาได้เดินผ่านรถจักรยานยนต์ของสารวัตรมา และได้สังเกตเห็นว่าที่ล้อหลังมีบางสิ่งที่ผิดปกติ อาจึงรีบเดินไปดูที่รถของอาพร้อมกับตำรวจรุ่นน้องคนนั้น สิ่งที่อาพบก็คือที่ล้อหลังมีของเหลวบางอย่างที่ดูมีความหนืดเป็นสีแดง ไหลผ่านซี่ล้อรถเต็มไปหมด มันดูเหมือนเลือดที่ติดล้อมาราวกับว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมง ล้อรถของอาได้ไปบดขยี้เข้ากับร่างของอะไรบางอย่างมา ของเหลวสีแดงนั้นยังคงเป็นปริศนา ทั้งอาและตำรวจรุ่นน้องก็ไม่มีใครกล้าที่จะไปแตะต้องมัน อาก็หาคำตอบไม่ได้ว่ารอยเลือดนั้นมันมาจากไหน เพราะระหว่างทางที่ขับรถมา อามั่นใจว่าเขาไม่ได้ขับรถเหยียบสิ่งมีชีวิตหรือซากศพของสัตว์ตัวไหนอย่างแน่นอน อาได้แต่นึกถึงเรื่องราวเมื่อคืนที่อาได้ไปพบเจอมา และได้เล่าให้ตำรวจรุ่นน้องฟัง ตำรวจรุ่นน้องจึงได้คาดเดาไปว่า หรือว่าอาจจะเป็นเลือดของผีผู้ชายจรจัดคนนั้น แต่อาก็ไม่ได้ปักใจเชื่อ อาเดินไปเอาน้ำมาล้างที่ล้อรถ และเลือดนั้นก็ไม่ปรากฏขึ้นมาอีก หลังจากนั้นอาก็ได้แต่ครุ่นคิดถึงเหตุการณ์แปลกๆพวกนั้นอยู่ตลอดทั้งวัน และวันนั้นเป็นวันแรกที่อากลับบ้านเร็วจนครอบครัวแปลกใจ คืนวันนั้นเองอามีอาการกระวนกระวาย ยังคงนึกถึงเหตุการณ์แปลกๆเหล่านั้นอยู่ตลอด ไม่สามารถที่จะควบคุมให้ความคิดของเขาหยุดลงได้ เหตุการณ์เหล่านั้นยังคงรบกวนอาอยู่ตลอดเวลาในตอนที่อาหลับตาลงเพื่อจะนอน ภาพเหตุการณ์ในคืนนั้นมันย้อนกลับมาวนเวียนให้อาได้เห็น มีภาพเหตุการณ์ที่อาขับรถจักรยานยนต์ลื่นโคลนจนล้ม ปรากฏขึ้นมา และภาพตัดมาที่ชายจรจัดที่ออกมาจากโพรงหญ้ามายืนที่ข้างถนน เมื่ออาได้เห็นภาพของชายจรจัดคนนั้น อาก็ได้เผลอตะโกนร้องลั่นเสียงดังออกมา จนอาผู้หญิงที่เป็นภรรยาของอาตกใจตื่น เธอตื่นขึ้นมาดูว่าสามีเป็นอะไร แต่อาก็บอกภรรยาไปเพียงแค่ว่าอาฝันร้ายไม่มีอะไร และบอกให้ภรรยากลับไปนอนต่อ และอาก็ได้กลับลงไปนอนอีกครั้ง คราวนี้เมื่ออาหลับตาลง ใบหน้าของชายจรจัดคนนั้นได้โผล่เข้ามาในความคิดของอา มันทำให้อานอนไม่หลับอีกต่อไปแล้ว อาลุกขึ้นมานั่งห้อยขาอยู่ที่ปลายเตียง ทันใดนั้นก็มีเสียงกรี๊ดดังขึ้นมา นั่นคือเสียงของลูกสาวสองคนของอาที่ส่งเสียงกรี๊ดเหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่าง อยู่ที่ห้องนอนของพวกเธอ อาจึงรีบวิ่งไปที่ห้องนอนของลูกสาว แต่เมื่ออาวิ่งไปถึงเสียงกรี๊ดก็เงียบลง อาจึงเปิดประตูเข้าไปดู แต่ลูกๆก็นอนหลับกันตามปกติ อาจึงเดินกลับห้องนอนไป และได้เห็นว่าภรรยาตื่นขึ้นมามองหาอาอยู่ ภรรยาถามอาว่าคุณไปไหนมา ดึกแล้วนะ ทำไมคุณถึงไม่นอน ยังฝันร้ายอยู่อีกเหรอ ภรรยามีสีหน้าที่ดูเป็นห่วงอามากๆ แต่อาก็ได้ปฏิเสธไปว่าไม่มีอะไร บอกให้ภรรยากลับไปนอนต่อเถอะ ภรรยาก็ยังคงเป็นห่วงอา แต่อาก็ได้จับมือเพื่อที่จะบอกให้ภรรยาสบายใจ และได้บอกภรรยาว่าไม่มีอะไรจริงๆ เวลาผ่านไปหลายวันหลายคืน อาก็ไม่สามารถนอนหลับได้ การอดหลับอดนอนทำให้ส่งผลถึงการทำงาน อามีความเครียดสะสมจนทำให้ความดันสูง อารู้สึกว่ากำลังจะประคองสติของตัวเองไม่ไหว อาได้ลาพักผ่อนหยุดงานพักอยู่ที่บ้านหลายวัน พยายามที่จะทำให้ตัวเองนอนหลับได้ อาจึงเลือกที่จะสวดมนต์นั่งสมาธิ และอาการของอาก็ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนอาสามารถนอนหลับได้ตามปกติ เมื่อครบจำนวนวันที่ได้ลาหยุดเอาไว้แล้ว อาก็ได้กลับไปทำงานทำกิจวัตรประจำวันเหมือนอย่างเคย แต่ก็รู้สึกเหนื่อยมากกับการกลับมาทำงานในวันแรก และหลังจากเลิกงานอาก็รีบกลับบ้านแต่หัววัน ไม่กลับในเวลาดึกอีกแล้ว อาขับรถคู่ใจกลับบ้านในเส้นทางเดิม ในวันนี้มองเห็นบริเวณรอบๆได้อย่างชัดเจน หลบหลุมหลบบ่อที่ถนนชำรุดได้สบายๆ แต่ก็มีบ้างที่รถมีอาการลื่นโคลนเพียงเล็กน้อย เมื่อขับรถไปได้จนถึงครึ่งทาง รถของอามีอาการผิดปกติ มีการกระตุกและเครื่องก็ได้ดับลง อาจึงลงจากรถ ตั้งขาตั้งและเช็คดูว่ารถเป็นอะไร จนผ่านไปได้2 นาทีก็ยังไม่รู้ว่ารถเป็นอะไร อาจึงไม่สามารถที่จะแก้ไขอาการที่รถดับได้ อาจึงเริ่มมองไปรอบๆ หารถที่ขับผ่านไปมาที่ถนนสายนี้เพื่อขอความช่วยเหลือ ตอนนั้นอาไม่มีโทรศัพท์ จึงไม่สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือจากใครได้เลย อานั่งรอขอความช่วยเหลือจนเวลาผ่านไปได้2 ชั่วโมงแล้ว ก็ไม่มีใครขับรถผ่านมาทางนี้เลย แถมบ้านคนก็ไม่มีด้วยเช่นกัน อาคิดว่าจะเดินกลับบ้าน แต่ก็ไม่กล้าที่จะทิ้งรถเอาไว้ในที่เปลี่ยวๆแบบนี้ เพราะกลัวว่ารถจะหาย ตอนนั้นฟ้าเริ่มมืดลงแล้ว เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆ อาจึงได้หยิบไฟฉายที่อยู่ใต้เบาะรถขึ้นมาส่องไปรอบๆ เพื่อให้มีแสงสว่าง และอยู่ๆอาก็ได้นึกถึงเหตุการณ์แปลกๆในคืนนั้นขึ้นมา อาจึงฉายไฟฉายมองไปรอบๆ และได้พบกับต้นมะพร้าว2ต้น มันเป็นจุดจุดเดียวกันกับคืนนั้นที่เจอกับชายจรจัดคนนั้นจนทำให้อาเก็บไปฝันร้ายจนหลอน ทันใดนั้นอาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไรบางอย่างหรือใครบางคนกำลังเดินแหวกพงหญ้าจนทำให้เกิดเสียงในค่ำคืนที่มืดมิดและเงียบสงัด อาฉายไฟฉายตามเสียงเสียงนั้นไปจนไปหยุดอยู่ที่ต้นมะพร้าวคู่นั้น เมื่อส่องไฟฉายไประหว่างต้นมะพร้าวก็ได้มีร่างของใครคนหนึ่งก้าวขาเดินออกมาหยุดยืนบนถนน อาจำได้ว่าร่างนั้นคือชายจรจัดที่ได้เจอในคืนนั้น วันนี้อาได้เห็นร่างร่างนั้นใกล้มากๆ อยู่ห่างกันไม่ถึง5 เมตร แต่วันนี้ชายจรจัดมีเสื้อผ้าที่เลอะเต็มไปด้วยโคลน อารู้สึกว่าเขาเหมือนโดนสะกดให้ส่องไฟฉายจ้องมองร่างร่างนั้น โดยที่ไม่สามารถขยับตัวหนีไปไหนได้ ร่างร่างนั้นกำลังเดินเข้ามาหาอา ใกล้มากขึ้นมากขึ้น อารู้สึกกลัวอย่างสุดขีด แต่ก็ต้องพยายามตั้งสติของเขา และต้องตัดสินใจแล้วว่าจะต้องสู้หรือจะยอมตาย ถึงแม้ว่าร่างกายจะขยับไม่ได้ก็ตาม แต่อยู่ๆร่างของชายจรจัดคนนั้นก็หยุดนิ่ง ไม่เดินเข้ามาอีก ในขณะเดียวกันอาก็สามารถกลับมาขยับตัวได้ อาคิดว่าต้องสู้ เอาให้รู้ไปเลยว่าชายจรจัดคนนั้นเป็นใคร เป็นคนหรือเป็นผีกันแน่ การวิ่งหนีไม่ใช่ทางเลือกที่ดี ร่างร่างนั้นอาจจะวิ่งตามก็ได้ อาจจะทำให้อาสติแตกมากกว่าเดิม อาจึงตัดสินใจเลือกในทางที่อาคิดว่าเป็นทางที่ดีที่สุด อาเดินเข้าไปหาร่างของชายจรจัดคนนั้น แต่เมื่ออาเดินเข้าไปใกล้ ร่างของชายจรจัดก็ได้เริ่มยืดสูงขึ้นสูงขึ้น มันสูงและใหญ่กว่าร่างมนุษย์ปกติทั่วไปหลายเท่า อารู้แล้วว่าชายจรจัดคนนั้นเป็นผีแน่นอน มาถึงตอนนี้อารู้สึกกลัวเกินกว่าที่จะเดินเข้าไปหาร่างร่างนั้นอีก อาได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นเสียงดังเหมือนมันจะหลุดออกมาข้างนอก เลือดสูบฉีดรุนแรงมากจนอาแทบจะรับไม่ไหว อาไม่สามารถสู้ที่จะเดินเข้าไปหาร่างร่างนั้นได้อีก อาจึงเลือกทางเลือกที่สองคือการยอมแพ้ อาจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากจุดนั้นเพื่อกลับบ้านให้ได้โดยเร็ว อาทิ้งรถเอาไว้คิดว่าเช้าวันรุ่งขึ้นค่อยกลับมาเอารถกลับบ้าน ในขณะที่อากำลังวิ่งกลับบ้านอยู่นั้น ระหว่างพงหญ้าสองข้างทาง อาได้ยินเสียงของฝีเท้าของใครคนหนึ่ง วิ่งขนาบข้างไปพร้อมๆกับเขา นั่นทำให้อากลัวมากขึ้นกว่าเดิม อยู่ๆอาก็รู้สึกได้ว่ามีมือมาดึงที่แขนของอากระชากอย่างแรงจนอาเซล้มลงไปที่พงหญ้าข้างทาง การล้มลงไปกระแทกพื้นทำให้อามีอาการมึนงง พร้อมกับมีความรู้สึกกลัว อาคิดว่าอาคงไม่สามารถรอดไปได้แล้วแน่ๆ ผีผู้ชายจรจัดที่อยู่หลังพงหญ้านั้นสามารถจะทำอะไรกับเขาก็ได้ทุกเมื่อ ไม่มีใครผ่านมาช่วยเขาเลยสักคน แต่เมื่อนึกถึงครอบครัวที่กำลังรอเขากลับบ้านอยู่ อาก็มีแรงฮึดสู้ขึ้นมา ครอบครัวเป็นความหวังสุดท้ายที่เขามี อาคิดว่าถ้าวิ่งไปในความมืดไม่ต้องมีไฟฉายส่องนำทางคงจะดีกว่า ถ้าอาไม่เห็นอะไรเลย จะได้ไม่ต้องเห็นผีผู้ชายจรจัดร่างนั้นด้วย อาทิ้งไฟฉายแล้วลุกขึ้นวิ่งมุ่งหน้ากลับบ้านเพียงอย่างเดียวเท่านั้น พยายามจะวิ่งไปตรงกลางถนนไปเลย ไม่มีอะไรที่จะน่ากลัวไปกว่าผีผู้ชายจรจัดตนนั้นอีกแล้วในค่ำคืนนี้ พร้อมกันนั้นอาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของผีชายจรจัดวิ่งตามเขามาอยู่ไม่ห่าง เสียงฝีเท้านั้นชัดเจนและน่ากลัวมาก อารวบรวมแรงทั้งหมดที่มีวิ่งไปอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย วิ่งไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่ทันถึงบ้าน อาก็ได้ไปเจอกับชาวบ้านแถวนั้น และได้ให้ความช่วยเหลืออาไว้ หลังจากนั้นเสียงฝีเท้าที่วิ่งตามมาก็ได้หายไป เมื่อชาวบ้านได้พาอาไปส่งที่บ้าน อาก็ขอบคุณและให้ค่าตอบแทนเป็นสินน้ำใจกับชาวบ้านไป และเดินเข้าไปในบ้าน อาผู้หญิงผู้เป็นภรรยาเมื่อเห็นสภาพของสามีแล้วก็ถึงกับตกใจ เพราะตามเนื้อตัวของสามีมีแต่บาดแผลพร้อมกับมีเลือดไหลออกมาเยอะไปหมด อาได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้ภรรยาได้ฟัง พร้อมกับทำแผลไปด้วย คืนนั้นอาได้ชวนภรรยาสวดมนต์กันทั้งคืน เพราะอาไม่สามารถนอนหลับได้ลง จนเช้าวันรุ่งขึ้น อาจึงให้ญาติๆผู้ชายที่เป็นช่างซ่อมรถ พาไปเอารถจักรยานยนต์ของอากลับบ้าน เมื่อเดินทางไปใกล้ถึงจุดเกิดเหตุ อาก็ได้แต่สบถด่าคำหยาบออกมา เพราะแค้นใจกับสิ่งที่ถูกผีตนนั้นกระทำกับเขามาเมื่อคืนนี้ จนกระทั่งขับไปถึงที่เกิดเหตุ อาก็ได้เห็นรถของเขาจอดอยู่ที่เดิม แต่ใกล้ๆบริเวณนั้นที่มีต้นมะพร้าวคู่สองต้น มีตำรวจและชาวบ้านหลายคนกำลังมุงดูอะไรบางอย่างอยู่ ตำรวจหลายนายในนั้นเป็นตำรวจรุ่นน้องของอา ที่อยู่สถานีตำรวจเดียวกัน เมื่ออาเห็นแบบนั้นจึงได้เดินเข้าไปดู เมื่อตำรวจรุ่นน้องทุกนายเห็นอาที่เป็นสารวัตรผู้บังคับบัญชา จึงได้แสดงความเคารพและรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตำรวจรุ่นน้องได้บอกว่ามีชาวบ้านพบศพของชายนิรนามคนหนึ่ง เสียชีวิตอยู่ที่พงหญ้าหลังต้นมะพร้าว และยังไม่ทราบสาเหตุการตายที่แน่ชัด พร้อมกับถามอาว่า สารวัตรไปสู้กับใครมา ทำไมถึงมีบาดแผลเต็มร่างกายไปหมด อาจึงได้บอกว่าเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน ทำงานให้เสร็จแล้วค่อยว่ากัน อาจึงขอเข้าไปดูศพที่ว่า เพื่อที่จะตรวจสอบรูปคดีให้แน่ชัด เมื่ออาเดินเข้าไปดูใกล้ๆ อาจำได้ว่าเสื้อผ้าที่ศพใส่อยู่เหมือนกับเสื้อผ้าของผีชายจรจัดคนนั้นเลย อาถึงกับตกตะลึง จึงสั่งให้เอาศพร่างนี้ส่งไปที่โรงพยาบาล เพื่อให้หมอชันสูตรพลิกศพ และสั่งให้ตำรวจรุ่นน้องหาเบาะแสเกี่ยวกับการตายของศพร่างนี้ จนสามารถสืบเจอเบาะแสและจับผู้ร้ายได้ เรื่องในทางคดีอาขอไม่เล่าอะไรมาก บอกเพียงแต่ว่าศพศพนั้นถูกฆ่าจากที่อื่นและเอามาทิ้งไว้ที่ข้างทางบริเวณนั้น อาคิดว่าผีชายจรจัดเป็นเจ้าของร่างที่เป็นศพร่างนั้น อาจจะมาขอความช่วยเหลือ แต่ในขณะเดียวกันก็เฮี้ยนมากจนน่ากลัว เมื่อจบคดีทุกอย่าง อาและครอบครัวจึงพากันไปวัดกราบไหว้เทพเจ้าที่ครอบครัวของอานับถือ และให้นักบวชสวดมนต์ทำพิธีให้อาและครอบครัวเจอแต่สิ่งดีๆในภายภาคหน้า ทุกๆอย่างได้กลับมาเป็นปกติ อาและครอบครัวได้ใช้ชีวิตอย่างราบรื่น ไม่เจอเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนั้นอีก และอาก็เชื่อว่าวิญญาณของชายคนนั้นคงจะไปสู่สุคติแล้ว อาอโหสิกรรมในทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้กับผีผู้ชายตนนั้น และหวังว่าเขาคงจะไม่มาทุกข์ทรมานแบบนี้อีก ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องผีในต่างแดนกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ